อีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญของประเทศไทยเราก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำคุณแชมป์คุณผู้ชมน่าเป็นห่วงมากนะคะทั้งที่อยุธยาที่ท่วมไปแล้วถึง5อำเภอในขณะที่จังหวัดตากค่ะปรากฏว่าเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมซัดคอสะพานขาด
โอ้โฮ
แล้วนอกจากความเสียหายแบบนี้มันมีรถกระบะของชาวบ้านตกลงไปด้วย
ครับ
นี่แหละค่ะที่น่าเป็นห่วง
โอ้โฮ
คนขับก็ลงไปด้วยได้รับบาดเจ็บ
เอ๊ะนี่มัน ขาดช่องใหญ่เลยนะ
เนี่ยแล้วถ้าขับมาแล้วไม่รู้มันก็จะร่วงลงไปแบบนี้ค่ะไม่ทันได้สังเกตยังเห็นว่าถนนเปียกฝนยังตกลงมาเติมเพิ่มไปอีกนะคะคุณผู้ชมต้องเตือนกันค่ะที่จังหวัดตากเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะฝนตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะตรงพื้นที่เชิงเขาชายแดนอำเภออุ้มผางอะค่ะน้ำป่าก็เลยทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านตะเปอภูในหมู่2ตำบลโมโกรน้ำเนี่ยได้กัดเซาะคอสะพานขาด
โอ้โฮ ครับ
ถนนสายแม่สอดอุ้มผางค่ะจุดนี้กระบะสีขาวที่ขับมาเนี่ยไม่ทันสังเกตเลยตกลงไปด้านล่างคนขับได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ เรื่องของการแก้ไขเนี่ยเช้าวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งช่วยเหลือคนเจ็บแล้วก็ซ่อมแซมคอสะพานอย่างเร่งด่วนแล้วนะคะ คาดว่าช่วงบ่ายน่าจะซ่อมเสร็จไวเหมือนกันนะเขาบอกว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาซ้ำค่ะจุดนี้เนี่ยก็น่าจะใช้สัญจรได้ในเบื้องต้นนะคะนี่คือที่จังหวัดตาก
ครับ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่อยุธยาค่ะล่าสุดเนี่ยประกาศแล้วนะว่ามีถึง5อำเภอที่ถูกน้ำท่วมทั้งอำเภอบางบานผักไห่บางไทรเสนาและอำเภอพระนครศรีอยุธยาด้วย คือมันเป็นผลหลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยาปรับเพิ่มการระบายน้ำตอนนี้มาอยู่ที่ระดับ 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราคุณพิชครินลงพื้นที่ไปที่ชุมชนติดสะพานข้ามแม่น้ำวัดบันไดช้างในตำบลหัวเวียงอำเภอเสนา
ครับ
สำรวจดู ระดับน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วชาวบ้านเนี่ยเขารู้ไงว่านักข่าวเราเนี่ยนำถุงยางชีพวันสร้างสุขมามอบให้ ยายปิ่นวัย 86 ปีค่ะก็เลยถึงขั้นเอาแผ่นโฟม แกเอามาทำเป็นเรือเลยนะ
ครับ
แล้วแกก็พายออกมาเนี่ยนักข่าวเราไปแบบนี้นี่ยายปิ่นพอรู้ปั๊บ
อืมๆ
จะเห็นว่าไอ้สีขาวๆข้างล่างอ่ะไม่ใช่เรือนะคุณแชมป์
อ้อๆครับ
ต้องบอกไม่ใช่ทุกบ้านที่มีเรือ
ครับ
คุณยายก็เอาแผ่นโฟมเนี่ยมานั่งทำเป็นเรือแล้วก็พายมาหานักข่าวเรา
อ้อ อา
เนี่ยค่ะคุณยายเองเนี่ยมารับของถุงยางชีพวันสร้างสุขพร้อมกับพรั่งพรูความในใจบอกว่าไม่อยากให้น้ำท่วมเลยค่ะ
ไม่อยากให้ท่วมเลยบอกตรง
อืม
บอกขัดก็ไม่ไหว พอฝนมาร้องไห้แล้ว
อืม
กลัว กลัวบ้านท่วมน้ำ
อืม
บอกว่า
แล้วบ้านก็เป็นบ้านไม้ถ้าเกิดมันท่วมนานๆสูงๆนานๆก็พังนะ
กระโปะหมดนะในบ้านนะ
อืม
เราก็อยู่บ้านคนเดียวฉันอยู่คนเดียวนะเนี่ย
อื
ลูกก็ตายเพิ่งทำ100 วันไปเมื่อวันตื่นเนี่ย
โอ้โฮ คุณยายบอกว่าเพิ่งจะทำงาน100
สงสารอ่ะ
วันให้กับลูกที่เพิ่งเสียไปเมื่อวันซืนนี้เองอะ
แกอยู่คนเดียวอ่ะตอนเนี้ย
เนี่ยแล้วชีวิตความเป็นอยู่ตอนนี้ก็ใช้แผ่นโฟมแผ่นนี้คุณจ้อย
อืม
พายเข้าพายออกเวลามีคนเอาของมาบริจาคเอามาให้เข้าไม่ถึงตัวบ้านยายก็พายออกมาแบบนี้
อืม
จริงๆอันตรายด้วยนะครับเนี่ยเป็นห่วงจังเลยอะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหสงสารยายปิ่นแกนะอายุ86แล้วด้วยนะคะก็ในทีมข่าวเราก็ตระเวนอยู่ในพื้นที่นี่แหละคือ
อืม
ถ้าชาวบ้านเดือดร้อนเมื่อไหร่เราก็พร้อมจะช่วยเหลือแล้วก็ประสานหน่วยงานต่างๆให้เข้ามาช่วย
ครับ
นะคะซึ่งทีมข่าวของเราเนี่ยยังได้ส่งมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหัวเวียงก็มีคนพายเรือออกมารับบ้างแล้วบ้านบางหลังมีผู้สูงอายุที่เดินไม่ได้ค่ะเราก็พยายามขึ้นไปมอบให้ถึงด้านบนบ้านเลยนะคะถือว่าเป็นการช่วยกันบรรเทาเนาะความทุกข์ความเดือดร้อน ขอให้เราได้ผ่านพ้นไปด้วยกันสำหรับวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยววันศุกร์นี้ค่ะ6 โมงเย็นนะทัพศิลปินดารานักแสดงมากมายนะคะของทางช่องวัน 31เนี่ยจะมารวมตัวกันในกิจกรรมวันไลฟ์ร่วมใจระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกับโครงการวันสร้างสุขสู้ภัยน้ำท่วมด้วยนะคะ
ครับ
โดยสำหรับวันสร้างสุขคุณผู้ชมยังคงสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคสมทบทุนผ่านโครงการวันสร้างสุขโดยกลุ่ม The One Enterprise ร่วมกับมูลนิธิเรวัตพุทธินันท์ตามเลขบัญชีที่ขึ้นให้ด้านบนหน้าจอนะคะยอดบริจาคล่าสุดค่ะวันที่3กันยายน 4 โมงเย็นนะคะตอนนี้มีทั้งหมดจำนวน 7,957,194 บาทขอขอบพระคุณทุกทานน้ำใจเลยค่ะ
ครับ ส่วนวันศุกร์เขาจะไลฟ์สดผ่านทางเพจช่องวันนะครับแล้วก็เพจข่าวช่องวันด้วยไปติดตามกันได้
ค่ะ
6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะคุณผู้ชม